ขั้นตอนแรกเลย เราต้องต้มน้ำร้อนมาใส่อ่างผสมใบใหญ่ไว้ก่อนนะคะ ประมาณครึ่งลิตรค่ะ เสร็จแล้วก็อ่างผสมใบเล็กมาวางข้างบนอ่างน้ำร้อนเมื่อกี้นะคะ ใส่ครีมชีส เนยและนมลงไป ใช้ตะกร้อมือตีให้ส่วนผสมทั้ง3อย่างเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นก็ยกออกจากอ่างน้ำร้อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะร่อนแป้งลงไปผสมนะคะ ค่อยๆร่อนลงไปทีละนิดจนกว่าแป้งจะหมดค่ะ ตีแป้งให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันกับครีมชีสนะคะ หลังจากนั้นก็เติมไข่แดงลงไปผสมค่ะ ตีให้เนียนจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นพักส่วนผสมตัวนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวกันนะคะ ส่วนผสมที่2นะคะ เราจะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูตั้งยอดอ่อนค่ะ ขั้นตอนนี้จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปสัก 3-4 หยดนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว 1/4 ช้อนชาค่ะ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนไข่ขึ้นฟองฟูแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆเติมน้ำตาลลงไปตีผสมค่ะ ค่อยๆเติมน้ำตาลลงไปทีละนิดจนกว่าน้ำตาลจะหมดนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางตีไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะตั้งยอดอ่อนได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาไข่ขาวที่เราตีเมื่อกี้มาผสมกับส่วนผสมแรกที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โดยให้ใส่ไข่ขาวลงไปก่อนครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วใช้ไม้พายค่อยๆคนให้ส่วนผสมพอเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ค่อยๆคนให้ส่วนผสมทั้งหมดกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ มาเตรียมพิมพ์กันค่ะ เมย์ก็จะใช้กระดาษไขรองก้นพิมพ์ก่อนนะคะ แล้วก็จะใช้กระดาษไขพันรอบตัวพิมพ์ด้วยอีกทีนึงค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้แกะง่ายๆนะคะ วันนี้เมย์ใช้พิมพ์ขนาด 1 ปอนด์ทรงสูงนะคะ ใครจะใช้พิมพ์ 2 ปอนด์ก็ได้นะคะ เตรียมเอาเข้าเตาอบกันค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะต้องเอาน้ำร้อนใส่ในถาดรองอบนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปสักประมาณครึ่งลิตรค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ต้องระวังน้ำร้อนลวกมือด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาพิมพ์เค้กวางลงไปเลยค่ะ ปิดเตานะคะ เราจะอบที่ 160 องศาแค่ 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นให้เปิดฝาเตาอบแล้วลดไฟลงมาที่ 100 องศาค่ะ แล้วก็อบต่ออีก 60 หรือ 65 นาทีนะคะ สุกแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ดึงๆเลยนะคะ ตอนเขาร้อนๆอยู่ หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำผึ้งมาทาเคลือบบนหน้าเค้กของเราไว้ก่อนนะคะ ทาเคลือบไว้ตอนที่เขายังร้อนๆอยู่เนี่ยแหละค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ หน้าเค้กของเราจะได้สีสวยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าเค้กของเราจะได้ไม่แห้งนะคะ หน้าเค้กจะได้ฉ่ำๆค่ะ รอให้เค้กเย็นตัวแล้วค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ ทาด้า อันนี้เค้กเย็นตัวลงแล้วนะคะ เด้งๆ นุ่มๆ ฉ่ำๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ ยังไงฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ